<laughs> ใส่ชุดเปลี่ยนงานหลายหมองหลายมื้อนี้สามีถามว่าเธอทำงานที่ไหนอาจารย์ in the hospital or somewhere else สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาถึงที่ทำงานแล้วนะคะ ที่ car park นะคะแม่บ้านก็สิเดินไปทำงานนะคะ มันก็ทุ่มหนึ่งนะคะ แต่ว่าก็มืดตื้อๆแล้วนะคะเพิ่ง1 ทุ่มทำงานกันค่ะ เจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ อาบน้ำสระผมนะคะ เช้าวันนี้เช้าวันอาทิตย์นะคะแม่บ้านเลิกงานมาเมื่อคืนนี้นะคะ กลับมาแม่บ้านกลับมาทำกับ cooking นะคะ roast pork ตอนนี้ยังอยู่ใน oven อยู่นะคะเดี๋ยวจักหน่อยสิพาลูกชายไปในเมืองนะคะ ไปซื้อรองเท้านักเรียนว่าสันพังอีกแล้วห้อมก็ซื้อวางก่อนสิเปิดเรียนห้อมได้พอเดือนนี่ละมั้งเดี๋ยวพาไปเบิ่งนะมันเป็นจังได
Yeah, and we had Domino's pizza.
ลูกชายคุยกับยาเบิ่งรองเท้าลูกชายไหมคะเบิ่งเนี่ยเบอร์8นะคะเรามาดูเท้าแม่บ้านนะ กับลูกเท้ารองเท้าลูกกัน <laughs> roast pork นะคะแม่บ้านกลับมาจากทำงานแม่บ้านกับฝ่าวเอาหมูอบเรียบร้อยเลยนะคะ อันนี้อาหารเย็นเราก่อนทำเสร็จก่อนเราจะไปในเมือง สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาในเมืองกันนะคะ พาแมทธิวมาซื้อรองเท้า ร้านขายรองเท้านะคะ ขายพวกเครื่องกีฬา sport We in Chinese shop now นะคะ เราอยู่ที่ Chinese shop พวกเครื่องซอสต่างๆนะคะ
This little thing is.
Hey, come on, Daddy waiting. You want noodle or what you want?
Yep, fit through there.
It's alright. Come this way. อันนี้แผนกขายมาม่านะคะ noodle. What would you like, so?
Mama.
No. เรามาอีก shop นะคะ HMV.
Wow, mummy.
What? You like need drink?
หืมอ๋อ so
Soup.
ขายพวงกุญแจนะคะ
I'm very interested in this one part.
The pen.
You want a free pen?
Yeah.
A walnut.
Plug, what's it, plug stop, Sophie? อันนี้ขายซีดีนะคะซีดีเพลง อันนี้เหมือนเป็นของที่เก็บสะสมไปแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาก็มี อันนี้พวก headphone นะคะ หูฟัง อันนี้ T-shirt นะคะ
Do you want this t-shirt? So,
เรามานั่งข้างนอกนะคะ จะดื่มกาแฟกัน เรากลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้บ่ายโมงครึ่งนะคะ Sophie, what are you doing? What are you having?
Jumbo size mama noodles.
Oh yes. เราได้มาม่านะคะ hot and spicy มาโซฟีได้รสหมูสับนะคะ อันนี้รสอะไรเนี่ย hot and spicy flavor สงสัยต้มยำนะคะ แม่บ้านสิขอตัวไปนอนก่อนนะคะ นอนเว้นจักน้อยหนึ่งก่อนตั้งแต่เลิกงานมาให้ได้นอนเลย เราก็เตรียมจะทำ roast pork ตอนเย็นนะคะทุกคนมาดูกันนะคะนะ This is Sophie noodles. Try some and show me.
I can actually just.
Oh, you not use spoon to take the soup.
I'll try the noodles. I'll get
Yeah.
my spoon in a second.
โอ้ออกดังนะเด้อแม่ <laughs> Don't need too much like that, alright? <laughs> That's it, enough, enough, so come out to your nose in a minute.
อร่อยมากๆค่ะ It's very delicious.
And can tell friend subscribe my channel and press share, press share.
Subscribe to Mummy's channel, press share and the bell button so that you know when she posts another video.
And you knew it. <laughs> Okay, thank you. เราก็จะมาทำการฝานเปลือก มันนะคะ potato แม่บ้านสิทำการ roast potato นะคะก็คืออบมันนั่นล่ะ อบมัน แม่เรามักหลาย อบสู่เรากินเพิ่นแซ่บหลาย กะเฮ็ดง่ายๆนะคะ นี่กะฝานเปลือกจั่งซี้ล่ะ แม่บ้านสิหั่นเป็นหั่นซี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็สิมีแครอท มีแครอท มีบรอกโคลีนะคะ แล้วก็ cauliflower นะคะ เดี๋ยวแม่บ้านขอหั่นนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะให้เบิ่ง นี่นะคะ เราก็จะทำการล้างแล้วก็เติมน้ำแล้วเราก็จะไปต้มนะคะ
มันก็ไม่สำเร็จนะครับ มันขาดคนงานนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องช่วยลูกน้องด้วยนะครับ หน้าที่เนี่ยพี่แจ๊คเราคิดกับโรงพยาบาลก็โทรหาคนไข้ไป
อันนี้ก็ cauliflower นะคะ จะไม่ทำเยอะนะคะ จะไม่เอาผักเยอะ เพราะว่า <laughs> แม่บ้านบ่อยากให้ผักมันเหลือนะคะ
คนไข้ก็ตอบมานะครับว่า
ประมาณนี้
ผมก็บอกแต่อะไรครับ คุณรพบอกอ๋อไม่มีอะไรครับ เหนื่อยนะครับคุณหมอขอบคุณครับ ครับผมก็บอกว่า อ๋อไม่เหนื่อยหรอกครับผมส่งแค่ผมห้องของชั้นนี้เองละครับ
ประมาณนี้นะคะ
คุณเรา
หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ
คนไข้
หั่นหมูเรานะคะ
ไม่มีข้อมูลคนไข้เนี่ยติดทั้งครอบครัวครับ
สไลด์ แล้วก็
ผมก็ครับ
หนังหมูนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ กรอบเชียว ฟังเสียง ว้านะ
ผมกลัว เพราะฉะนั้นสุดท้ายมันเป็น มันเกิดความผิดพลาด
อันนี้จะ โรสนะคะ ก็เอาเข้าตู้อบนะคะ อันนี้ก็เตรียมจะ นึ่งนะคะ เหลือแต่ว่าให้ potato เราใกล้จะสุกก่อนเราถึงจะอบนะคะ เราถึงจะต้มนึ่ง ถึงจะนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะเหลืออีกประมาณ 10 นาทีนะคะ อาหารเย็นเราก็จะเสร็จแล้วนะคะ roast pork กับ หนึ่งผักหนึ่งหยัง นี่แม่บ้านอุ่นหมูเขาอยู่นะคะ ฟัง The Goat เดี๋ยวผ่อนเสียงลงน้อยหนึ่งก่อน ที่อบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่บ้านก็เอามาสไลด์แล้วก็มาอุ่นนะคะ เข้าไมโครเวฟ ได้นอนแป๊บเดียวเหนื่อยจังเลย <laughs> มาแรงค่อยนอนต่อ มาแรงค่อยนอนต่อ เอา เดี๋ยวมาจัดใส่จานนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจัดใส่จานให้เบิ่ง วันอาทิตย์กะส่วนมากเขาจะกินโรสวันอาทิตย์กันนะคะ โรสกับพวกอบ งัวอบแกะอบ ไก่ นะคะ อันนี้นะคะเราก็จะให้คนละ2ชิ้นเพราะบ้านเราว่าเราบ่อยาก กินหลายนะคะแม่บ้านก็สิให้2ชิ้น เพิ่นว่าให้เยอะว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นบ่มักกินหลาย โอ้ยให้หลายก็ยากยากเด้อยู่เฮียนนี่ เอาร้อนจังเลยเดี๋ยวนะคะแป๊บนึง เดี๋ยวแม่บ้านตัก อันนี้ก่อน กินใส่ butter แม่บ้านบ่ได้ใส่ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเอาโรด เอา potato ใส่ยักบาทก่อนเดี๋ยวนะคะ Matthew?
Yeah.
Right. Can you pass this one to Daddy, please? Here you are. And your one in a minute, yeah?
In a minute? In a minute?
Yeah, in a minute. In a minute. Okay. อุ๊ยร้อน Crispy, very crispy. <laughs> Crispy. Not crispy, crispy. กรอบมากเลยนะคะ ที่จริงเขาใส่ butter นำนะคะ มันควรหนีแต่แม่บ้านไม่ได้ใส่ขี้เกียจ Right. นี่นะคะ อันนี้เนื้อที่เหลือนะคะ ที่แม่บ้านอบมันเป็นก้อนใหญ่นะ มันเหลือ แม่บ้านไว้ทำให้เห็ดก้อยที่หลังนะคะน้ำตกหมูที่หลัง มันกะแซ่บมันกะพอแทนได้นะคะ แต่ว่ามันกะสิคล้ายๆคือเอาเนื้อลวกเนื้อนิ่งสิละแต่ว่าก็อร่อยนะคะแม่บ้านเก็บไว้ต่างหากสไลด์ไว้ อันนี้จานของแม่บ้านนะคะ กินน้อยนึง <laughs> This is our dinner. <laughs>
สวัสดีค่ะ
Stop do it. Come on, no. Stop. Close it, Matthew. Come on. What are you doing? Come on. ร้องเพลงในครัวแม้ว่าจะมีผัวแก่ ให้มันจริงเธอแม้ มีผัวแก่ไม่ปวดหัว Stop doing. <laughs> หลังจากเราทานข้าวทานปลา Stop do silly thing behind me. หลังจากที่เราทาน Sunday roast เรียบร้อยแล้วนะคะ How nice Sunday roast? Stop do silly thing, Matthew. It's nice or not Sunday roast?
Yes.
Yes, good?
Good.
Yeah, I number one cook.
No.
I the good chef.
Gordon Ramsay.
Yeah, I good.
Yeah.
Yeah. <laughs> นี่นะคะ วันนี้ก็วันอาทิตย์นะคะ พรุ่งนี้เราก็กลับไปใช้ชีวิตตามปกติอีกนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้โรงเรียนลูกก็จะเปิดนะคะแม่บ้านก็ไปส่งโซฟี่ยังมาเช้าแมทธิวก็เดินไปโรงเรียนเองนะคะ ที่เหตุผลที่ไม่ได้ไปส่งลูกชาย เพราะว่าโรงเรียนลูกชายโอ้ stop do silly thing like that all the time. It's not handsome. Stop. There. Go. Go. Shut the door, please. Shut it. <laughs> เพราะว่าโรงเรียนลูกชายเขาประตูลงประตู gate เนาะ gate เนาะเขาเปิดเร็วนะคะ แล้วเขาก็ปิดเร็วไม่ได้ว่าเปิดเร็วหรอกเขาปิดเร็วสินะ แต่ว่าประตูของโรงเรียนลูกสาวนี่ปิดช้า ก็เลยไปส่งลูกสาวได้นะคะ แต่ว่าตอนกลับเนี่ยเดินกลับมานำกัน <laughs> อันนี้น้ำเย็นนะคะ <laughs> เสียว่าน้ำเย็น ก็เป็นบางอาทิตย์นะคะ ที่แม่บ้านเฮ็ดงานคืนวันเสาร์นะคะ ก็ excuse me บางอาทิตย์ก็เฮ็ด4คืนนะคะ บางอาทิตย์ก็เฮ็ด3คืนนะคะก็แล้วแต่จั่งซี้นะก็พักผ่อนคันมีอันใดแนวมีเขาเอิ้นหยังล่ะ มีโปรแกรมป้าดท้องแม่บ้าน มีโปรแกรมสิไปไสจั่งซี้แม่บ้านก็บ่เฮ็ดเสาร์อาทิตย์จั่งซี้นะ แต่ว่าก็คันบ่มีโปรแกรมก็แม่บ้านก็เฮ็ดเพราะว่าคันช่วงนี้ก็บ่ได้ไปไสนะคะ เพราะว่าโรงเรียนเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้โรงเรียนก็ปิดนะคะ เพราะว่าปิดเทอมน้อยอีกแล้วอาทิตย์หนึ่งนะคะ วันฮาโลวีนจังใดขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะที่ติดตามชีวิตณที่อังกฤษนะคะของสาวร้อยเอ็ดนะคะ ชื่อปิวค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวร้อยเอ็ดด้วยนะคะ และชีวิตนี่แหละการสู้ชีวิตของหญิงไทยที่อยู่ต่างแดนชีวิตบ้านๆนะคะ <laughs> เขาเอิ้นหยังว่านะ economy โอ้เขาเอิ้นอิหยังล่ะแบบธรรมดาเป็นแม่บ้านธรรมดาธรรมดาจั่งซี้นะบ่ได้มีอะไรหวือหวาทำงานเลี้ยงลูกแล้วก็นี่ล่ะใช้ชีวิตอยู่นี่ขอมีความสุขนะคะ พรุ่งนี้สู้งานกันต่อไปนะคะ Cheers สวัสดีค่ะ